เพจหนึ่งของเขมรนะครับ เป็นเพจประจำช่องของเขมร ชื่อว่า KBN New Plus นะครับ ได้แสดงโพสต์ไว้เมื่อ 6 วันที่แล้ว ขึ้นโพสต์ว่า 21 วันปีใหม่ของประเทศไทย ได้รับรายได้จากภาคการท่องเที่ยว 1.4 ล้านบาทแอดอ่านไม่ผิดนะครับ 1.4 ล้านบาท ประเทศไทยวันที่ 24 เมษายน 2024 ไทยนิวไทยรัฐ รายงานเทศกาลปีใหม่ 21 วัน ประเทศไทยรับรายได้จากภาคการท่องเที่ยว 1.4 ล้านบาท สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์และจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติใน 21 วันเท่ากับ 1.6 แสนคน เพิ่มขึ้น 37.54% ซึ่งประเทศไทยได้รับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมากที่สุด คือ 365,830 คน เพิ่มขึ้น 9.19% แต่เดี๋ยวนะ 1.4 ล้านบาทเองเหรอ โอ้ย จริงเหรอ ที่แอดรู้ข่าวมานะแอดจึงรีบไปหาข้อมูลจากเว็บฐานเศรษฐกิจเลยนะครับ มันมีสรุปข้อมูลสงกรานต์ของปีเนี้ยครับ 2567 นะครับ รายได้ทะลุ 1.4 แสนล้านบาท ข้อมูลจริงๆ คือนางสุดาวรรณ หวังพุทธกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยว่ากองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาได้สรุปข้อมูลล่าสุดของการท่องเที่ยวของชาวไทยและชาวต่างชาติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 21 คือสงกรานต์ 21 วันนะครับ สามารถสร้างรายได้รวม 140,335 ล้านบาท สูงกว่าการประเมินก่อนหน้านี้ที่มีแนวโน้มในช่วง 21 วันดังกล่าว จะสร้างรายได้รวม 132,000 ล้านบาท แต่แอดก็คงคิดว่าโปรแกรมมันน่าจะแปลผิดนั่นแหละครับ งั้นเรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเขมรใต้โพสต์นี้ละกัน ความคิดเห็นแรก ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษชาวเขมรที่อยู่ในแดนเขมรในประเทศไทย เริ่มขึ้นทุกวัน ขอให้คนไทยจงพินาศ สาธุ สาธุ เพราะดูถูกคนเขมรเจ้าของแผ่นดินที่แท้จริง และคนไทยก็ได้เข้ามาตอบนะครับ จะแช่งจะสาปไม่ว่า แต่ใช้หนี้ประเทศกูก่อน แน่ ไม่มีปัญญาใช้อะสิ แล้วคนเขมรคนถัดมาได้มาโพสต์เอาไว้ว่า เกลียดประเทศไทย ชอบขี้ก๊อปเก่ง แย่งวัฒนธรรมเขมร และคนเขมรคนถัดมาก็มาโพสต์ไว้ว่า ดังมากเลยสำหรับสงกรานต์เขมร โอ้โห อันนี้เคลมชัดๆ แล้วคนเขมรคนถัดมาก็มาโพสต์ไว้ว่า ขออย่าเผยแพร่อะไรที่ไทยดัง เพราะประเทศไทยไม่เคยถ่ายทอดอะไรดีๆเกี่ยวกับเขมร คนเขมรคนถัดมาก็โพสต์ไว้ว่า ผู้นำเขาจากทั้งข้างบนและข้างล่างฉลาดที่จะหาทุกวิถีทางเพื่อให้คนมาเยือนประเทศของเขามากขึ้นและมีเงินมากขึ้น และคนเขมรคนถัดมาได้พูดว่า ฉันอยู่ในประเทศไทยเห็นเขาเล่นกันแค่ 4 วัน แค่คุย ใช่ครับแค่ 4 วัน แต่รายได้มากกว่าเขมรรวมกันทั้งประเทศเป็นน่าจะเกิน 10 เท่านะ พอดีประเทศของผมอะครับ มีเงินนะครับ แล้วก็เขมรคนถัดไปก็เข้ามาโพสต์ว่า จริง ๆ แล้วประเทศไทยไม่มีวัฒนธรรม วัฒนธรรมเดียวที่มีคือวัฒนธรรมเลียนแบบ เอาจริงเหรอ ใครเลียนแบบมากกว่ากันนะทุกวันเนี้ยตามโซเชียลเน็ตเวิร์กอะใครเลียนแบบมากกว่ากันแอดก็ขอจบอ่านคอมเมนต์เขมรเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาจริง ๆ แล้วที่แอดเคยไปดูคลิปของคนอื่นนะครับ ไม่ว่าช่อง Backpacker หรือช่องอื่น ๆ ของชาวไทยที่พาไปรีวิวของคนเขมรนะครับ เอาจริงคนเขมรนะนิสัยดีมาก ดีดีมากๆจริง ๆ ต่างจากคนเขมรในโซเชียลนะครับ แต่ละคนนี่ปากแจ๋วปาก น่าจะเอาอะไรไปลูบปากสักหน่อยนะเอาจริงนะ แต่ละคน แต่อย่างว่าครับ นักรบไซเบอร์ของประเทศไทยนี่ก็ใช่ย่อยซะที่ไหน อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับใครสู้มากูสู้กลับสู้ตายด้วย <laughs> ใช่ไหมครับ พวกเราชาวไทย แล้วก็อันนี้ท้ายคลิปแล้วนะครับถ้าชอบก็กดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ และกดช่วยกันกดเยอะๆนะครับ แอดจะได้ทำคลิปสนุกๆเหน็บกัดจิกกัดนิดๆให้พวกเราฟังกันครับ